สวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็มาพบกับช่อง เฮอริเคน แฟมิลี่ แชนแนล นะครับผมนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะครับผมเฮอก็ อยู่แต่บ้านนะครับผมก็อยู่แต่บ้านนะครับอยู่ทุกวันนะครับผมเฮอก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะผมก็เรียนออนไลน์ทุกเช้าตื่นเช้ามา 7:20 มาแหละรอเรียนนะครับผม ครับวันนี้ครับเฮอก็จะมาทำอาหารนะครับผมเฮอก็อยากจะให้รู้นะครับว่าเด็กเนี่ยก็ทำอาหารเป็นนะครับแบ่งเบาภาระพ่อแม่นะครับผม ครับวันนี้นะครับเฮอก็จะมาทำเมนูกันนะครับผมไปดูกันเลยครับ
นี่จะมาทำอะไรครับคนเข้ามาแล้วสวัสดีเขาหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้เฮอจะมาทำกะหล่ำเดือนทอดน้ำปลา
คืออะไรกระหล่ำเดือน
ก็กะหล่ำเดือนไง
มันมีแต่กระหล่ำปีไม่ใช่เหรอ
ก็มันเพิ่งจะถึงเดือนเองยังไม่ถึงปีเลย
เพิ่งจะถึงเดือนอะไรเพิ่งซื้อมาเงี้ยเหรอ ก็เลยเรียกกระหล่ำเดือน
ใช่
ไม่เรียกกระหล่ำชั่วโมงอ่ะกระหล่ำเดือนกระหล่ำวันอ่ะ
มันผ่านมาแล้วไง
<laughs> อ้าวนี่จะทำอะไรก่อน
อ่ะเดี๋ยวรอบนี้นะครับเราต้องเจียวกระเทียมก่อนนะครับผม
อ๋อกระเทียมสับ
ใช่กระเทียมสับ
โชว์หน่อยดิ โอ้ย
นี่นะครับผมอันนี้กระเทียมเนี่ยครับแล้วก็เอาไป สับนะครับผม สับเอาไปเขาเรียกอะไรนะพ่อ ตีปะ
ฮะ
เขาเรียกตีปะหรือว่าอะไร
ก็สับไปละ
สับ สับเอาไปสับนะครับผม แล้วก็เราก็เอามาเจียวนะครับผม
อ๋อ
เอามาเจียวให้มันออก
ลงทุน ให้มันเหลือง
ใช่เอาให้มันออกเหลืองไม่ไหม้หน่อย
มันออกส้มได้ไหม
ๆมันก็ไม่มีอ่ะ
โอ้โหหอมหอม
หอมหอมมันเริ่มหอมแล้วนะครับผม แล้วก็ผัดจนกว่ามันจะหอมนะครับให้มันออกเหลืองๆ
เอาแล้วพอเริ่มเหลืองก็ใส่เลยเงี้ยเหรอ
ครับ พอเริ่มเหลืองนะครับผม
ทำอะไรต่อ
แล้วก็ใส่ กะหล่ำ
กะหล่ำเดือน
กะหล่ำเดือนใส่ไปเลยนะครับผม กะหล่ำเดือนเสร็จนะครับผม พอทีนี้นะครับผมเราก็
ไม่ผัดเหรอ
ไม่ผัด
ทำไมอ่ะ
เราก็รอสักอึดใจเดียว รอประมาณสักนับ1
อ๋อ
ถึง 10
เหรอ
นับ1 ถึง 10ค้างไว้1 2 3 5 7 8 9 10พอ10ปุ๊บนะครับผม เราก็ใส่น้ำปลาเลยนะครับผมก็วน ประมาณนี้นะครับผม แล้วเราก็ รอสักพักหนึ่งนะครับผม
รออะไรอ่ะ
ให้ รอให้น้ำปลาเนี่ยมันมีกลิ่นไหม้ มีกลิ่นไหม้มีกลิ่นของน้ำปลามันเริ่ม
อ๋อ นี่ลงทุนเยอะไหมเนี่ยทำเนี่ย
ก็ไม่เยอะนะพ่อ กะหล่ำก็หัวหนึ่งก็หัวละ15แต่นี่เธอใช้แค่ครึ่งหัว
ครึ่งหัวเท่าไหร่
ครึ่งหัวก็11 บาท
11พ่อมึง
อ่ะ
<laughs> หัวก็7.50 บาท
7 บาท50
อ๋อ อ๋อเรากินน้ำปลาไหม
ใช่เรากินน้ำปลาไหม เปิดโฮสอ่ะ
เบิร์ด
รอสักพักหนึ่งก่อนนะครับ
ควันขึ้นแล้วควันขึ้นแล้ว
หวานขึ้นแล้ว ก็คลุกเลยนะครับผม
คุบเลยภาษาของเธอนะครับเขาเรียกคุกแต่เธอเรียกคุบ
คลุก
โอ้โหเหมือนคุกใหญ่เลยอ่ะ
เอ้ยเนี่ยมันเริ่มมีกลิ่นของน้ำปลาแล้วครับ หอมหอมหอมไหมพ่อ นี่ โอเค โอเคครับผมต่อไปนี้ใส่จาน
อ้าว โอ้ไม่พอดีแหละ เสร็จแล้วเนี่ย
เสร็จแล้วปิดแก๊ส
เฮ้ยหอมว่ะ
หอมหอม
โอ้โหนี่ไปกินร้านอะไรแพงๆเนี่ยนะ
ใช่
ไปสั่งร้านก็หลายตังค์อยู่นะ
หลายตังค์ นี่ ที่เธอทำเธออยากให้รู้ว่าเด็กอ่ะก็ทำอาหารเป็นนะครับผมช่วย
เด็กก็ทำอาหารได้
ใช่ช่วยเหลือพ่อแม่
อ๋อเด็กอายุ12 13นี่ก็ฝึกทำอาหารไว้
ใช่ฝึกทำอาหารไว้ช่วยพ่อแม่นะครับผม
อ๋อ
ต่อไปนะครับผม
อะไรกัน
เธอเนี่ยเจียวกระเทียมไว้เอาไว้โรยข้างหน้านะครับผมก็นี่เทไปอ๋อ นี
โอ้ยก่ระเทียมบึ้มเลยอ่ะ
เอ้ยนี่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 
เสร็จชื่อเมนู
กะหล่ำเดือนทอดน้ำปลา
สนับสนุนโดย
สบู่ใบปอออร์แกนิกใช้แล้วหน้าใสลดสิวนะครับผม
เอ้ยใส่จริงใส่จริงใส่จริงใส่เมื่อกี้ไปลอกหน้าเขาเปล่าพ่อนึกว่าเอาน้ำกรดทาหน้า
ใสเนี่ยเฮ้ยใช้เฮ้ย ไม่ จะบ้าเหรอพ่อใช้น้ำกรดทาหน้าก็ตายอะดิ
อ๋อซื้อยังไงแล้วก้อนเท่าไหร่
ก้อนละ129 บาทค่าส่ง 20 บาท
อ๋อ อ๋อติดต่อที่ไหน
ติดต่อที่ทางเฟซเธอนะครับผมแล้วก็ทางเพจเธอได้เลยนะครับผม
ทางเพจนี้นะเพจเฮอริเคนมีสระแอนำหน้า
ใช่ทางเพจนี้เพจเฮอริเคนครับผม
ตอนนี้ขายได้กี่พันก้อนแล้วครับ
โอ้ยยังไม่ถึง2 ก้อนเอง
โอ้ย
ดูเหมือนจะเริ่มใช้เอง
มันหาเงินยากนะยุคนี้เนาะ
ใช่ยุคนี้หาเงินยาก
แต่ ถ้าเกิดไม่มีใครซื้อก็ใช้ไปใช้เองอยู่แล้ว
ใช่
เพราะว่ามันดี
มันดีนะครับยังดีกว่าที่
โอ
เราไป้ซื้อตามนี่ไง
โอ้ยเขาบอกว่าไอ้กะหล่ำเดือนเธอน่าอร่อย
น่าอร่อยครับ
แต่น่าอร่อยจริง อ่ะ
มัน
เอาไว้โอเคแค่นี้แหละเดี๋ยวเมนูต่อไปเราค่อยว่ากันนะ
ครับ ครับ
ว่าจะเธอจะทำอะไรให้กินคือไม่ได้มาสอนแต
ใช่ ไม่ได้มาสอน่
ให้รู้ว่า
เด็กเนี่ยก็ทำอาหารเป็นนะครับผม
อ๋อแต่ตอนนี้ก็คือเก่งตอนนี้ก็คือเป็นแล้ว
ใช่ ไม่เป็น
ยัง <laughs> ไม่เป็นเหรอ
ยัง ใช่
อ้าวลาท่านผู้ชม
ครับผมวันนี้เธอก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับกับเมนูกะหล่ำเดือนทอดน้ำปลาเป็นเมนูง่ายๆนะครับผมสามารถทำคิดเองอยู่บ้านนะครับ
โอ้ย มึงลาแล้วมึงก็ยังพูดต่อเอาวันนี้
วันนี้เธอขอลาตัวไปก่อนครับผมสวัสดีครับ